สวัสดีครับ 10 ธันวาคม หลายท่านก็คงจะเข้าใจและก็รู้จักกันดีครับว่าเป็นวันรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญคืออิหยังครับ หลายคนก็คงจะ <laughs> ฮู้ดีว่าก็คือกฎหมายสูงสุดของประเทศครับ กฎใดๆ จะมาขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญบ่ได้ครับ แต่ว่าบางท่านก็อาจจะยังบ่ฮู้ว่า เอ๊ะ ที่มาของการเกิดมีรัฐธรรมนูญนี่เกิดมาจั่งใด หรืออาจจะเข้าใจศึกษามาแล้วนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ครับ ผมก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟังในรูปแบบของผม <laughs> นะครับ ท่านใดสนใจก็ลองฟังเบิ่งนะครับ อาจจะใช้เวลาโดนจักหน่อยครับ อาจจะมีจักคลิปสองคลิปหรือสามคลิป เพราะว่าเดี๋ยวคลิปท้ายๆ อาจจะมาเล่าถึงลักษณะความสำคัญของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนะครับ แล้วก็ เอ๊ะ เพิ่นจะมีการแก้ไขนี่ เฮาต้องรู้ว่า เอ๊ะ อันฉบับปัจจุบันนี่มีลักษณะเด่นจั่งใดนะครับ เอามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ หลังจากคลิปก่อนๆ สักสองสามคลิปที่แล้วครับ ผมได้เล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับการเกิดมีของศาสนา ก็เนื่องจากว่าคนเฮามีความอยากคือกันครับ อยากได้ อยากมี อยากเป็นนะครับ ตั้งแต่สมัยก่อนพู้นก็มีความอยากอีกแบบหนึ่ง สมัยนี้ก็มีความอยากอีกแบบหนึ่ง สมัยนี้ก็จะเป็นโลกของสังคมออนไลน์นะครับ แต่ละคนนอกจากที่จะอยากได้รายได้จากสังคมออนไลน์ก็อยากอิหยังครับ อยากที่จะแสดงตัวตน อยากให้บุคคลอื่นให้ความสำคัญ อยากให้คนอื่นหัวซาเจ้าของ เป็นธรรมชาติของคนเฮาครับ บ่ได้เป็นสิ่งที่ว่า เอ้ย หยังเจ้าคืออยากนั่น อยากเด่น อยากดัง อยากมี มันเป็นธรรมชาติของทุกคนนะครับ ที่ต้องการเป็นบุคคลสำคัญของคนอื่นครับ อันนี้ได้มีการศึกษามาแล้วครับ มีหลักวิชาการนะครับ แล้วก็มีการเรียนการสอนในระดับมหาลัยครับ ก็คือวิชามนุษยสัมพันธ์ครับ เพิ่นก็สรุปหัวข้อสำคัญคือ มนุษย์ทุกคนต้องการเป็นบุคคลสำคัญของคนอื่นเสมอนะครับ และเนื่องจากสิ่งนี้แหละครับ สิ่งที่ทุกคนต้องการเป็นบุคคลสำคัญนะครับ มันก็เลยมีการอยากที่จะให้เจ้าของนะครับเป็นใหญ่ อยากที่จะให้สังคมของเจ้าของเป็นใหญ่นะครับ ก็เลยมีการรวมโตกันเป็นประเทศนะครับ เป็นประเทศเป็นกลุ่มนะครับ พอเป็นกลุ่มเจ้าของบ่พอครับ ก็เลยต้องมีการไปรบไปสู้เพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งชัยชนะนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเกิดประเทศต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าถึงชนชาติที่เขาให้ความสำคัญในการศึกษา คือจะมีกรีกนะครับ กรีกนี่เขาจะเป็นชนชาติที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการศึกษา เกี่ยวกับปรัชญานะครับ ชีวิตนี้เป็นจั่งใด ศาสนา กฎหมายนะครับ เทวนิยมต่างๆครับ เขาจะมักศึกษากันเรื่องนี้ครับ ส่วนชนชาติอีกชนชาติหนึ่งคือชนชาติโรมัน เพิ่นจะเป็นชนชาตินักรบครับ แต่ในขณะเดียวกัน โรมันนี่เขาก็จะเป็นชนชาติที่สร้างกฎหมายนะครับ ที่เฮายังใช้อยู่ปัจจุบันนี้ครับ คือกฎหมายลายลักษณ์อักษรหรือกฎหมาย Civil Law นะครับ ก็เกิดขึ้นมาจากพัฒนาการของชนชาติ โรมันนะครับ แต่ว่าชนชาติโรมันนี่ครับ เพิ่นเป็นชนชาตินักรบนะครับ แต่ว่าในที่สุดนะครับ ในปี ค.ศ. 476 ครับ ชนชาติที่ยิ่งใหญ่อย่างชนชาติโรมันก็ได้ล่มสลายลงนะครับ เดี๋ยวตอนต่อไปจะมาเล่าสู่ฟังว่าหลังจากที่ ชนชาติอาณาจักรโรมันล่มสลายลงจะเกิดเหตุการณ์หยังขึ้นครับ